ในแผ่นดินสยามมีคำทำนายที่เก่าแก่ยิ่งกว่า สองร้อย ปี ถูกจารึกไว้ในคัมภีร์โบราณของเหล่าโหรหลวง ว่าด้วย วงล้อแห่งกาลเวลา ซึ่งจะหมุนเวียนกลับมาอีกครั้ง เมื่อโลกเข้าสู่ยุคเสื่อมที่สุดของศีลธรรม และเมื่อมนุษย์ลืมศีลลืมธรรม ลืมคุณแห่งแผ่นดิน นั่นคือช่วงปลายกัปของยุคกลียุค ก่อนแสงทองของอาริยเมตไตรจะฉายแสงใหม่ขึ้นอีกครา คนโบราณเชื่อกันว่า แผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินแห่งพุทธบารมี และกษัตริย์ผู้ครองแผ่นดินคือผู้ทรงอำนาจแห่งบุญ เป็นธรรมราชาผู้สืบทอดภารกิจจากอดีตชาติแห่งโพธิสัตว์ ที่เวียนเกิดเพื่อค้ำจุนศาสนาและโลกธรรมให้อยู่รอดต่อไป คัมภีร์โบราณของพุทธศาสนา เช่น อนาคตวงศ์และไตรภูมิพระร่วง ได้บันทึกไว้ว่า เมื่อยุคกลียุคผ่านไปจนถึงที่สุดแล้ว จะมีแสงแห่งพระธรรมกลับมาฉายอีกครั้ง นั่นคือยุคพระศรีอาน หรือยุคแห่งการกลับมาของธรรม ความบริสุทธิ์ และความรุ่งเรือง และในหลายตำนานของสยาม ได้กล่าวตรงกันว่า พระศรีอานจะเสด็จลงมาในแผ่นดินทอง ซึ่งคนโบราณตีความว่าหมายถึงสยามประเทศ เพราะแผ่นดินนี้มีบุญแห่งพระพุทธศาสนาเข้มแข็งที่สุดในยุคหลังพุทธกาล และจะเป็นศูนย์กลางแห่งธรรมในยุคสุดท้ายก่อนกลับใหม่ ในรัชกาลก่อนๆมีการบันทึกของโหรหลวงหลายท่าน หนึ่งในนั้นคือคำพยากรณ์มหาราชผู้ทรงธรรม ซึ่งกล่าวว่า เมื่อดาวศุกร์กลับมาสถิตร่วมกับดาวพฤหัสบดี และพระจันทร์โคจรในเรือนธาตุทอง ฟ้าจะประทานแผ่นดินทองคืนสู่มหาราชโพธิสัตว์ ผู้เวียนกลับมาอีกครั้ง และในช่วงเวลานั้นเอง โลกจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่รัตนโกสินทร์ยุคใหม่ ซึ่งผู้คนจะเรียกกันว่ารัชกาลที่ สิบสอง เป็นยุคแห่งการเริ่มต้นใหม่ของแผ่นดินทอง หลังจากโลกผ่านการชำระด้วยไฟแห่งกรรม และการเปลี่ยนแปลงใหญ่หลวง ตามความเชื่อของชาวพุทธจำนวนมาก พระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม คือผู้มีบารมีแห่งโพธิสัตว์ ผู้เวียนเกิดมาเพื่อบำเพ็ญบารมี สร้างบุญ สร้างธรรม เพื่อโลกมนุษย์ ในสายตาของโบราณอาจารย์ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า ทรงเปรียบเสมือนพระโพธิสัตว์บารมีบัวบานกลางยุคมืด ผู้ทรงธรรมเหนือความเชื่อ ทรงนำธรรมะมาสู่ชีวิตของคนธรรมดา และเปลี่ยนโลกด้วยความเมตตาและขันติ โหรหลวงบางท่านเชื่อว่า พระองค์ทรงสืบสายบุญจากยุคก่อนๆ และอาจกลับมาอีกครั้งในยุคที่โลกต้องการแสงแห่งธรรม เพื่อฟื้นคืนศีลธรรม และความเป็นมนุษย์ในแผ่นดินทอง คำพยากรณ์จากตำราหลวงว่าไว้ว่า เมื่อแผ่นดินทองถูกทดสอบด้วยภัยธรรมชาติและไฟแห่งกรรม ดาวเหนือจะฉายแสงแรงกล้าเหนือฟ้าเมืองสยาม และผู้มีบุญจากสมัยก่อนจะกลับมาเกิดเพื่อปลุกแผ่นดินให้ตื่นอีกครั้ง คนโบราณจึงเรียกยุคนั้นว่า ยุคแห่งการกลับมา เป็นช่วงเวลาที่บุญและกรรมในอดีตจะวนกลับมาเสมอภาค พระโพธิสัตว์แห่งความเมตตาจะกลับมา ในนามใหม่ ในร่างใหม่ แต่ยังคงเป็นจิตเดิมผู้ทรงบารมี มีโหรหลวงบางสำนัก ถึงกับกล่าวว่า ในรัชกาลที่ สิบสอง พระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรมในอดีต จะกลับมาบังเกิดอีกครั้ง เพื่อสร้างยุคทองแห่งธรรม และฟื้นฟูสยามให้เป็นแผ่นดินอาริยะ ในทางธรรม คำว่ากลับชาติมาเกิด ไม่ได้หมายถึงเพียงการกลับมาในร่างเดิม แต่คือการกลับมาของจิตแห่งโพธิสัตว์ที่ยังไม่ดับสนิท เพราะยังมีเมตตาต่อโลก และต้องการช่วยเหลือสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ ดังนั้น เมื่อผู้มีบุญใหญ่ละสังขารไป แต่บารมีของท่านยังอยู่ โลกจะส่งสัญญาณให้รู้ว่า จิตแห่งธรรม จะกลับมาในรูปใหม่ เพื่อสานต่อภารกิจเดิม รัชกาลที่ สิบสอง จึงถูกมองว่าเป็นยุคของการต่อสายบุญ เมื่อจิตแห่งโพธิสัตว์จากอดีต จะได้กลับมาสถิตในผู้มีบุญใหม่ เพื่อสานต่อพระราชภารกิจแห่งเมตตาและธรรมะ คำพยากรณ์จากตำราโหราศาสตร์สุวรรณภูมิได้กล่าวไว้ว่า เมื่อดินไหว น้ำหลาก ฟ้าร้อง โลกจะเปลี่ยนผัน แต่เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นตรงกับดาวศุกร์ณทิศตะวันออกเฉียงใต้ โลกจะเข้าสู่ยุคทองของอาริยมนุษย์อีกครา นักโหราศาสตร์ไทยโบราณเชื่อว่า ดาวพฤหัสและดาวศุกร์เป็นตัวแทนของธรรมะและความรัก และเมื่อทั้งสองมาบรรจบกันในจุดทอง จะเป็นสัญญาณของยุคใหม่แห่งสันติสุข ซึ่งจะเกิดขึ้นในรัชกาลที่ สิบสอง พร้อมกับการกลับมาของจิตผู้ทรงบารมีจากอดีตชาติ เมื่อเข้าสู่ยุคแห่งแสงทอง โลกจะเปลี่ยนจากยุคมืดเป็นยุคแห่งสติและปัญญา ผู้คนจะหันกลับมาศึกษาธรรมะ พุทธศาสนาจะรุ่งเรือง เทคโนโลยีและธรรมะจะผสานกันเป็นหนึ่งเดียว โบราณท่านว่า เมื่อธรรมะอยู่คู่กับเทคโนโลยี โลกจะเข้าสู่ยุคพระศรีอาริย์ คือยุคที่ปัญญาของมนุษย์สูงขึ้นจนเข้าถึงความจริงของจิต แผ่นดินไทยจะเป็นศูนย์กลางของการฟื้นฟูธรรม และคนทั่วโลกจะมองว่าประเทศไทยคือแผ่นดินแห่งธรรม ในบันทึกโบราณช่วงปลายรัตนโกสินทร์ มีประโยคหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงมากกว่าร้อยปี เมื่อเวลาผ่านไปถึงแผ่นดินที่สิบสอง แสงธรรมจะหวนคืน ดอกบัวบานกลางน้ำจะชูดอกใหม่เหนือเคลื่อนแห่งกรรม และผู้นำแห่งธรรมจะถือกำเนิดในครรภ์แห่งบุญเก่า คนโบราณเชื่อว่า ดอกบัวกลางน้ำหมายถึงพระโพธิสัตว์ที่ยังไม่ดับขันนิพพาน เพราะต้องกลับมาช่วยโลกอีกครั้ง และครรภ์แห่งบุญเก่าคือสายเลือดแห่งธรรมที่สืบต่อกันมา ในพระพุทธศาสนา มีคำสอนเรื่องชาติปริญญา คือรู้ซึ่งอดีตชาติ ผู้ที่บำเพ็ญบารมีมากพอ จะระลึกชาติได้และเลือกภพเกิดได้ ผู้มีบุญใหญ่ เช่น พระโพธิสัตว์ หรือกษัตริย์ผู้ทรงธรรม จึงอาจกลับมาเกิดในเวลาที่โลกต้องการแสงธรรมอีกครั้ง ดังนั้น คำทำนายเรื่องการกลับชาติมาเกิดของรัชกาลที่ เก้า ในรัชกาลที่ สิบสอง จึงเป็นเพียงภาษาธรรมเชิงสัญลักษณ์ หมายถึงการกลับมาของจิตแห่งเมตตา และพลังแห่งธรรมะที่เคยนำทางโลกมาแล้ว เมื่อแผ่นดินเข้าสู่รัชกาลที่ สิบสอง พลังแห่งฟ้าและดินจะสมดุลอีกครั้ง เศรษฐกิจจะกลับมารุ่งเรือง ธรรมะจะกลับมาเป็นหลักของชีวิต ผู้คนจะตื่นรู้ในจิตวิญญาณของตน ประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางแห่งแสงธรรมโลก หรือที่โบราณเรียกว่า สุวรรณภูมิแห่งยุคอาริยะ และในยุคนั้น พระศรีอาริย์หรือจิตแห่งโพธิสัตว์ จะถือกำเนิดในผู้มีบุญแห่งรัชกาลที่ สิบสอง เพื่อประกาศธรรม และสร้างยุคทองของแผ่นดิน วงล้อแห่งกาลเวลาไม่เคยหยุดหมุน และจิตผู้มีบุญไม่เคยดับสูญ เขาเพียงเปลี่ยนรูป เปลี่ยนภพเพื่อทำหน้าที่ใหม่ แต่ภารกิจเดิมยังคงอยู่ เพื่อช่วยให้โลกมีธรรมะ มีแสงแห่งเมตตา แผ่นดินทองจะเกิดได้ก็ด้วยใจของคนไทยที่หันกลับมารักษาศีล เจริญธรรม เพราะแม้พระศรีอาริย์จะเสด็จมา หากผู้คนยังไม่ตื่นจากความหลง แผ่นดินทองก็จะยังไม่อุบัติ ดังนั้น ยุคพระศรีอาริย์ไม่ได้อยู่ในอนาคต แต่อยู่ในใจของผู้มีธรรมะ และการกลับมาของพระโพธิสัตว์ คือการปลุกให้เราทุกคนเกิดใหม่ในจิต พร้อมจะสร้างแผ่นดินทองขึ้นมาอีกครั้งในยุคของเรา
พระศรีอาน แสงแห่งความเมตตาที่ไม่เคยดับ ในทุกยุคทุกสมัย เมื่อโลกเข้าสู่ความมืดแห่งศีลธรรม เมื่อมนุษย์ลืมธรรม ลืมความดี ลืมคุณแห่งแผ่นดิน นั่นคือเวลาที่พลังแห่งพระศรีอานเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้ง พระศรีอาน หรือที่ในภาษาสันสกฤตเรียกว่า เมตไตยะ หมายถึงผู้มีความเมตตาอย่างไม่มีประมาณ คือพระโพธิสัตว์ ผู้สืบต่อพุทธภูมิจากพระสมณโคดมพุทธเจ้า ซึ่งจะเสด็จลงมาโปรดสัตว์อีกครั้ง เมื่อโลกถึงยุคที่ศีลธรรมเสื่อมถอยถึงที่สุด เพื่อฟื้นคืนยุคแห่งอารยธรรม หรือยุคพระศรีอาน อันเป็นยุคทองของโลกใหม่ แสงแห่งความเมตตา พระศรีอานไม่ได้เป็นเพียงผู้จะมาตรัสรู้ในอนาคตเท่านั้น แต่คือจิตแห่งความเมตตาที่ยังดำรงอยู่ในจักรวาลเสมอ พลังนั้นไม่เคยดับสูญ มันเพียงเฝ้ารอเวลาที่โลกพร้อมจะรับแสงแห่งธรรมอีกครั้ง ดังนั้น ทุกครั้งที่โลกเกิดความวุ่นวาย ทุกครั้งที่ผู้คนสิ้นศรัทธา จิตแห่งพระศรีอานจะปรากฏในรูปของผู้มีบุญ ในนักปราชญ์ พระมหากษัตริย์ พระมหาเถระ หรือแม้แต่ประชาชนธรรมดา ที่ลุกขึ้นมาทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน นั่นคือการเสด็จของพระศรีอานในรูปธรรม พระศรีอานในแผ่นดินไทย คำทำนายโบราณของสยามได้กล่าวว่า แผ่นดินทองของพระศรีอาริย์จะเกิดขึ้นในดินแดนที่พระธรรมยังไม่ดับ และคนไทยเชื่อว่า แผ่นดินไทยคือศูนย์กลางแห่งพระพุทธศาสนาในยุคหลังพุทธกาล เป็นดินแดนที่ยังรักษาพระธรรมไว้ได้ครบถ้วน ด้วยเหตุนี้ จึงมีตำนานเล่าขานกันมาว่า พระศรีอารีจะทรงบังเกิดในสุวรรณภูมิ หรือในแผ่นดินทองที่มีผู้คนใจบุญ รักธรรม และพร้อมจะรับแสงใหม่ และแผ่นดินทองนั้น โหรหลวงเรียกว่า รัชกาลที่สิบสอง ยุคแห่งการคืนชีพของศีลธรรม และบุญบารมีเก่าของพระโพธิสัตว์ เสียงแห่งอนาคต มีคำพยากรณ์หนึ่งจากอาจารย์โบราณที่กล่าวว่า เมื่อพระศรีอานเสด็จลงมา สัตว์โลกจะรู้จักกันด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยคำพูด ผู้คนจะสื่อสารด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยอำนาจ และโลกจะเข้าสู่ยุคที่คนไม่ฆ่า ไม่เบียดเบียนกันอีกต่อไป นั่นคือภาพของโลกในยุคพระศรีอาน ยุคที่ความเมตตาเป็นกฎหมายสูงสุด ยุคที่ความจริงและความดีคือพลังของอารยชน ยุคที่มนุษย์เข้าใจว่าการให้คือการอยู่รอด และการเสียสละคือความมั่งคั่งที่แท้จริง การกลับมาของพระศรีอานในใจมนุษย์ โหรหลวงและพระอาจารย์ผู้มีญาณบางท่าน อธิบายไว้ตรงกันว่า พระศรีอานอาจไม่ได้เสด็จลงมาในรูปของพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ แต่จะเกิดในใจของผู้ตื่นรู้ เพราะเมื่อใจของคนบริสุทธิ์พอ เมื่อนั้นพระศรีอานได้ถือกำเนิดแล้ว และนั่นคือเหตุผลที่คำทำนายหลายสำนักกล่าวว่า ในรัชกาลที่สิบสอง แสงแห่งพระศรีอานจะฉายชัดที่สุด ไม่ใช่เพียงบนฟ้า แต่ในใจของผู้คนทั่วแผ่นดินทอง เพราะผู้มีบุญแต่ละคนจะเริ่มรู้ตื่น เห็นธรรม และร่วมสร้างยุคอานด้วยตนเอง ความหมายที่แท้จริงของพระศรีอาริย์ พระศรีอาริย์คือสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่ ไม่ใช่การเกิดของร่าง แต่คือการเกิดของจิต เมื่อจิตพ้นจากความโลภ โกรธ หลง เมื่อมนุษย์หันมามีเมตตาต่อกัน เมื่อพระธรรมกลับมาเป็นศูนย์กลางของชีวิต นั่นแหละคือการเสด็จของพระศรีอาริย์ ดังนั้น ถ้าเราทุกคนมีเมตตา พูดดี คิดดี ทำดี เราก็คือส่วนหนึ่งของพระศรีอาริย์ เราคือแสงเล็กๆที่รวมกันเป็นแสงแห่งแผ่นดินทอง ที่จะเปลี่ยนยุคมืดให้กลายเป็นยุคแห่งธรรมอีกครั้ง พระศรีอาริย์ไม่ได้อยู่บนฟ้า แต่สถิตอยู่ในใจของผู้ที่มีเมตตา และเมื่อใจของมนุษย์ทั่วโลกเปล่งแสงเมตตาพร้อมกัน โลกทั้งใบจะกลายเป็นแผ่นดินอานโดยสมมูล